สวัสดีครับชาวประกันสังคมทุกท่านยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง BankTheBest หรือว่าช่องอาจารย์แบงค์นะครับช่องที่จะทำให้เรื่องประกันสังคมเป็นเรื่องง่ายๆที่ทุกท่านเข้าใจได้สำหรับในคลิปนี้เองผมก็จะมาตอบคำถามและข้อสงสัยนะครับเกี่ยวกับในเรื่องของเงินบำเหน็จชราภาพและบำนาญชราภาพที่สมาชิกผู้ประกันตนหลายๆท่านได้สอบถามผมเข้ามาหลังไมค์ว่าระหว่างเงินบำเหน็จและเงินบำนาญชราภาพของประกันสังคมนั้นมีข้อแตกต่างอะไรบ้างที่เป็นข้อแตกต่างสำคัญ และมีข้อแตกต่างอะไรบ้างนะครับที่เราจะได้รู้ว่าเราเองจะได้รับบำเหน็จหรือบำนาญพร้อมแล้วเรามาหาคำตอบผ่านคลิปนี้ด้วยกันนะครับ
กด Subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะครับ
สำหรับในเรื่องของเงินบำเหน็จชราภาพและเงินบำนาญชราภาพประกันสังคมนั้นมีข้อแตกต่างดังต่อไปนี้นะครับ สำหรับความแตกต่างข้อแรกนะครับแบบไหนจะได้บำเหน็จและก็แบบไหนจะได้เป็นบำนาญนะครับ ในเงื่อนไขของผู้ประกันตนที่จะได้รับในส่วนของเงินบำเหน็จชราภาพนั้นนะครับก็คือมีการส่งสมทบมาน้อยกว่า180เดือนนะครับจะได้รับเงินบำเหน็จชราภาพ ส่วนผู้ประกันตนนะครับ ที่มีการส่งสมทบมามากกว่า180เดือนนะครับก็จะได้รับในส่วนของเงินบำนาญชราภาพไปและในกฎระเบียบปัจจุบันนะครับยังไม่ได้เปิดโอกาสให้ผู้ประกันตนเป็นผู้เลือกนะครับว่าจะขอรับบำเหน็จหรือบำนาญนะครับจะเข้าอยู่กับเงื่อนไขการส่งสมทบเท่านั้นในระเบียบปัจจุบันนั่นก็คือหากท่านส่งมาน้อยกว่า180เดือนนะครับระเบียบบังคับให้ท่านรับเป็นบำเหน็จและหากท่านส่งมามากกว่า180เดือนนะครับระเบียบบังคับให้ท่านรับเป็นบำนาญซึ่งในปัจจุบันนี้ยังไม่มีการแก้ไขระเบียบนะครับจะต้องยึดถือตามกฎระเบียบนี้ไปก่อนมาดูในส่วนของข้อที่2นะครับ สำหรับข้อที่2ระยะเวลาในการได้รับนะครับ สำหรับการรับเงินบำเหน็จชราภาพนะครับจะได้รับเพียงครั้งเดียวเท่านั้นหลังจากการยื่นใช้สิทธิ์นะครับ ส่วนเงินบำนาญชราภาพนั้นนะครับ ก็จะรับทุกเดือนจากเดือนที่ยื่นใช้สิทธิ์จนถึงวันที่ผู้ประกันตนนั้นเสียชีวิตลงนะครับ มาถึงข้อที่3กันบ้างครับ หากผู้รับเงินเสียชีวิตก่อนใช้สิทธิ์นั่นหมายถึงว่าหากเราเป็นผู้ประกันตน มีการนำส่งประกันสังคมทุกเดือนนะครับแต่เนื่องจากว่าเงินบำเหน็จหรือบำนาญชราภาพจะได้รับเมื่อมีอายุครบ55ปีบริบูรณ์นะครับแต่หากผู้ประกันตนอย่างเรานะครับได้มีการเสียชีวิตลงเงินบำเหน็จหรือบำนาญชราภาพนั้นจะทำยังไงนะครับมาดูสำหรับเงินบำเหน็จก่อนนะครับ สำหรับเงินบำเหน็จนะครับก็จะนำเงินที่เหลือจ่ายคืนให้กับทายาทที่มีสิทธิ์ตามหลักเกณฑ์การจ่ายของประกันสังคมนะครับและมาดูในส่วนของเงินบำนาญชราภาพกันบ้างนะครับสำหรับผู้ประกันตนนะครับหากผู้รับเงินบำนาญชราภาพมีการเสียชีวิตลงก่อนการใช้สิทธิ์นะครับก็จะใช้หลักการเดียวกันนั่นก็คือนำเงินบำนาญชราภาพมาจ่ายคืนให้แก่ทายาทผู้มีสิทธิ์ตามเกณฑ์นะครับแล้วก็ข้อสุดท้ายกันบ้างนะครับหากผู้รับเงินบำเหน็จหรือบำนาญชราภาพนะครับ มีการเสียชีวิตภายใน 60 เดือนหลังจากเดือนที่ใช้สิทธิ์นะครับเงินบำเหน็จชราภาพนั้นนะครับหลังจากเสียชีวิตภายใน 60 เดือนที่ใช้สิทธิ์นะครับท่านก็จะไม่ได้รับอะไรอีกแล้วเพราะท่านรับครั้งเดียวนะครับตั้งแต่ใช้สิทธิ์เมื่ออายุครบ 55 ปีบริบูรณ์นะครับ และเรามาดูในส่วนของเงินบำนาญชราภาพกันบ้างนะครับหากผู้รับเงินบำนาญชราภาพเสียชีวิตลงภายใน 60 เดือนนะครับโดยหลักเกณฑ์แล้วก็จะเป็นการนำเงินบำนาญชราภาพนะครับมาเฉลี่ยจ่ายคืนให้กับทายาทผู้มีสิทธิ์รับตามเกณฑ์นั่นเองครับผม หวังว่าในคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับสมาชิกทุกท่านหากท่านใดคิดว่ามีประโยชน์ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยสำหรับในคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ